ลูกเยอะๆอันนี้อยู่ด้านหลังเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะ หอยยำยางอยู่พี่น้องจ้า ตาอ่อนซ่อนบ่พี่น้องอ่อนซ่อนน้ำ เก็บถั่วเก็บถั่ว โอ้ยคนสิเก็บถั่วถอยกันนะ มึงไงพี่น้อง แม่ลำดวนบ่ อ่อนซ่อนเนาะค่ะเนาะเก็บถั่วค่ะเก็บถั่วนะคะ เก็บถั่วเก็บถั่ว โอ้ยคนสิเก็บถั่วถอยกันนะ มึงไงพี่น้อง แม่ลำดวนบ่ อ่อนซ่อนเนาะค่ะเนาะเก็บถั่วค่ะเก็บถั่วนะคะ ไอ้ปลูกข้างมักถั่ว ทำอยากทำกินคุณตาคุณมีสารพิษเด้อพี่น้องเด้อไม่ได้ฉีดอะไรนะคะ บดฉีดหยังจะ ลูกเยอะๆอันนี้อยู่ด้านหลังเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะ หอยยำยางอยู่พี่น้องจ้า ตาอ่อนซ่อนบ่พี่น้องอ่อนซ่อนงามเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิเก็บบักถั่วเด้อพี่น้องเด้อ เก็บถั่วนะคะ ถั่วงามๆ
มีความสุขตามภาษาผู้เฒ่าแหล้วปลูกต้น
อ่าสวนสวนถั่วคุณตาเนาะค่ะมาซอยมาช่วยคุณตาเก็บถั่วขายเนาะค่ะเนาะ คุณปลาถั่วเนาะค่ะเนาะ มามาพี่น้องถั่วสวยๆงามๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้า พี่น้องมึงหน่วยบักถั่วดูพี่น้องเงาว่าพี่น้องจ้า มูลงัววัวนะคะ มึงเนี่ยพี่น้องพาชมสวนถั่วบางหน่วยถั่วดูพี่น้องจ้าถั่วขาย ตอนนั้นแม่ลำดวนกระทายให้เบิ่งดูดูพี่น้อง มึงเนี่ย ธรรมชาตินะคะอันนี้บนปลาถั่วเนาะค่ะเนาะ มามาพี่น้องถั่วสวยๆงามๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้า มามาคุณคุณตาคุณตาคุณขยันเนาะค่ะเนาะ เต็มที่แล้วเนาะค่ะคุณ เบิ่งพี่น้อง ถั่วสวยๆเนาะค่ะเนาะ ถั่วสวยๆ เก็บหมากถั่วเก็บหมากถั่วเนาะค่ะเนาะ สวยมากนะคะเก็บลงมาไว้แล้ว เก็บถั่วด้วยกันนะคะพี่น้องพี่นะพี่น้องจะ ขออนุญาตเก็บถั่วก่อนนะคะมีสารพิษเด้อพี่น้องเด้อไม่ได้ฉีดอะไรนะคะ บดฉีดหยังจะ เก็บหมากถั่วเก็บหมากถั่วเนาะค่ะเนาะ ตอนนั้นกำลังจอดอกแม่ลำดวนมาถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้อง กำลังจอดอกเลยค่ะเด้อตอนนี้ มาเต็มพี่น้องปองปายมามาแม่ลำดวนสิป้าเจ็บผ้าเจ็บปักถั่วเด้อค่ะเด้อพี่น้องเบิ่งแน่พุ่นนะ ถั่วค่ะเนาะค่ะเนาะถั่วสวยๆงาม ปลูกข้างบักถั่ว ทำอยากทำกินคุณตาคนที่แล้วเนาะค่ะพุ่น เบิ่งพี่น้อง ถั่วสวยๆเนาะค่ะเนาะ ถั่วสวยๆขยันเนาะค่ะเนาะแม่ลำดวนก็เลยมาเก็บถั่วช่วยคุณตานะคะวันนี้เนาะค่ะเนาะ เก็บถั่วพี่น้อง อ้ามบ่พี่น้องหมากน้อยกำลังมีพี่น้อง เก็บหมากถั่วเก็บหมากถั่วเนาะค่ะเนาะ แม่ลำดวนบ่ ซ่อนเนาะค่ะเนาะเก็บถั่วค่ะเก็บถั่วนะคะ พี่น้องมึงหน่วยบักถั่วดูพี่น้องเงาว่าพี่น้องจ้า บูนงัววัวนะคะ มึงเนี่ยพี่น้องพาชมสวนถั่วบางหน่วยถั่วดูพี่น้องจ้าแม่ลำดวนบ่ ซ่อนเนาะค่ะเนาะเก็บถั่วค่ะเก็บถั่วนะคะ งามเนาะค่ะเนาะ มื่อนี้สิเก็บบักถั่วเด้อพี่น้องเด้อ เก็บถั่วนะคะ ถั่วงามๆอ่า ลูกเยอะๆอันนี้อยู่ด้านหลังเด้อพี่น้องเด้อพุ่นนะ หอยยำยางอยู่พี่น้องจ้า ตาอ่อนซ่อนบ่พี่น้องอ่อนซ่อนนะสวยมากนะคะเก็บลงมาไว้แล้ว เก็บถั่วด้วยกันนะคะพี่น้องพี่นะพี่น้องจ้า ขออนุญาตเก็บถั่วก่อนนะคะ
มีความสุขตามภาษาผู้เฒ่าแหล้วปลูกพวก
อ่าสวนสวนถั่วคุณตาเนาะค่ะมาซอมาช่วยคุณตาเก็บถั่วขายเนาะค่ะเนาะ เต็มที่แล้วเนาะค่ะคุณ เบิ่งพี่น้อง ถั่วสวยๆเนาะค่ะเนาะ ถั่วสวยๆปลูกข้างบักถั่ว ทำอยากทำกินคุณตาคุณพี่น้องมึงหน่วยบักถั่วดูพี่น้องเงาว่าพี่น้องจ้า บูนงัววัวนะคะ มึงเนี่ยพี่น้องพาชมสวนถั่วบางหน่วยถั่วดูพี่น้องจ้า หาเก็บตะลูกใหญ่ๆพี่น้อง อันเล็กๆก็เอาไว้เนาะค่ะเนาะคุณนะ มามาคุณคุณตาคุณตาคุณขยันเนาะค่ะเนาะ ลูกเยอะๆอันนี้อยู่ด้านหลังเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะ หอยยำยางอยู่พี่น้องจ้า ตาอ่อนซ่อนบ่พี่น้องอ่อนซ่อนน้ำมามาคุณคุณตาคุณตาคุณขยันเนาะค่ะเนาะ พี่น้องมึงหน่วยบักทัวเด้อพี่น้องย่าว่าพี่น้องจ้า มูลงัววัวนะคะ มึงเนี่ยพี่น้องพาชมสวนถั่วบางหน่วยถั่วดูพี่น้องจ้า พี่น้องมาอ้อมมาทั้งพี่พี่น้องจ้า อ้อมมาอีกโซนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ผุนปลาถั่วเนาะค่ะเนาะ มามาพี่น้องถั่วสวยๆงามๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้า อ่าเต็มที่แล้วเนาะค่ะพุ่น เบิ่งพี่น้อง ถั่วสวยๆเนาะค่ะเนาะ ถั่วสวยๆแม่ลำดวนบ่ ซ่อนเนาะค่ะเนาะเก็บถั่วค่ะเก็บถั่วนะคะ งามเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิเก็บบักถั่วเด้อพี่น้องเด้อ เก็บถั่วนะคะ ถั่วงามงาม งามเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิเก็บบักถั่วเด้อพี่น้องเด้อ เก็บถั่วนะคะ ถั่วงามงาม เต็มที่แล้วเนาะค่ะพุ่น เบิ่งพี่น้อง ถั่วสวยๆเนาะค่ะเนาะ ถั่วสวยๆสวยมากนะคะเก็บลงมาไว้แล้ว เก็บถั่วด้วยกันนะคะพี่น้องพี่นะพี่น้องจะ ขออนุญาตเก็บถั่วก่อนนะคะงามเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิเก็บบักถั่วเด้อพี่น้องเด้อ เก็บถั่วนะคะ ถั่วงามๆ หาเก็บแต่ลูกใหญ่ๆพี่น้อง อันเล็กๆก็เอาไว้เนาะค่ะเนาะคุณนะ ลูกเยอะๆอันนี้อยู่ด้านหลังเด้อพี่น้องเด้อพุ่นนะ หอยยำยางอยู่พี่น้องจ้า ตาอ่อนซ่อนบ่พี่น้องอ่อนซ่อนงามเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิเก็บบักถั่วเด้อพี่น้องเด้อ เก็บถั่วนะคะ ถั่วงามๆ คนขยันเนาะค่ะเนาะแม่ลำดวนก็เลยมาเก็บถั่วช่วยคุณตานะคะวันนี้เนาะค่ะเนาะ เก็บถั่วพี่น้อง งามบ่พี่น้องหมากน้อยกำลังมีพี่น้องค่ะ ตอนนั้นกำลังจอดอกแม่ลำดวนมาทายให้เบิ่งเนาะพี่น้อง กำลังจอดอกเลยค่ะเด้อตอนนี้ มาเต็มที่แล้วเนาะค่ะคุณ เบิ่งพี่น้อง ถั่วสวยๆเนาะค่ะเนาะ ถั่วสวยๆขยันเนาะค่ะเนาะแม่ลำดวนก็เลยมาเก็บถั่วช่วยคุณตานะคะ วันนี้เนาะค่ะเนาะ เก็บถั่วพี่น้อง มาบ่พี่น้องหมากน้อยกำลังมีพี่น้องมามาคุณคุณตาคุณตาคนขยันเนาะค่ะเนาะ ไอ้ปลูกข้างหมักถั่ว ทำอยากทำกินคุณตาคุณงามเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิเก็บบักถั่วเด้อพี่น้องเด้อ เก็บถั่วนะคะ ถั่วงามๆ
มีความสุขตามภาษาผู้เฒ่าแหล้ว
อ่าสวนสวนถั่วคุณตาเนาะค่ะมาซอมาช่วยคุณตาเก็บถั่วขายเนาะค่ะเนาะ หาเก็บตะลูกใหญ่ๆพี่น้อง อันเล็กๆก็เอาไว้เนาะค่ะเนาะคุณนะ อ่า
มีความสุขตามภาษาผู้เฒ่าแหล้ว
อ่าสวนสวนถั่วคุณตาเนาะค่ะมาซอมาช่วยคุณตาเก็บถั่วขายเนาะค่ะเนาะ คุณปลาถั่วเนาะค่ะเนาะ มามาพี่น้องถั่วสวยๆงามๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้า คุณปลาถั่วเนาะค่ะเนาะ มามาพี่น้องถั่วสวยๆงามๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้า ดังพี่น้อง คือเอาตะตะตะฝุ่น ฝุ่นก็คือ ฝุ่นอันมูลมูลวัว